ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขเซียนบ้านผือนะคะ อาจารย์เซียนบ้านผือนะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เป็นแบบนี้นะคะ นะคะ เพิ่นให้วิ่งเก้ากับศูนย์นะคะ นะคะ เลขเด่นมีเก้ามีสองมีศูนย์นะคะ เข้า เก้ากับศูนย์นะคะ เลขวิ่งก็ให้วิ่งเก้าตัวเดียวนะคะ สามารถวิ่งได้บนล่างกับเข้าเก้าศูนย์ล่างนะคะ สำหรับเลขสองตัวเพิ่นก็ให้เก้าศูนย์เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกนะคะเลขออกเก้าศูนย์ตรงๆนะคะข้างล่างนะคะสำหรับเลขดับล่างของอาจารย์เซียนบ้านผือตั้งแต่ปีหกเจ็ดนี่ยังบ่ทันหลุดจักงวดนะคะ ปีหกหกหลุดสองงวดนะคะหนึ่งในนั้นไม่มีเก้าศูนย์นะคะนะคะ ดับอยู่อีกแล้วนะคะ กับประหยัดทุนไปอีกนะคะสำหรับผู้ใดสิลงทุนเลขล่างกับมาเบิ่งอยู่ในนี้ว่ามีมีบอเลขดับนะคะถ้าตรงเลขดับเท่ากับ ลงทุนหน่อยลงนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้อาจารย์เซียนบ้านผือนะคะให้มาแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เซียนบ้านผืองวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์เป็นยังไงคะสำบายดีบ่
ครับสบายดีครับจะ ผมมาก็ว่างครับ เพราะว่าหลานบ่สบาย
ค่ะ ค่ะโอ้ยอากาศร้อน
ก็เลยสะ มอเตอร์ไซค์ล้มก็เลย
อื
พาหลานไปหาหมอ
ม ค่ะ เดี๋ยวนี้เทศกาลระวังจักหน่อย
เออมอเตอร์ไซค์ สิบสามสิบสี่ปีกำลังห่าวกำลังมอเตอร์ไซค์ล้ม
<laughs> วัยรุ่นวัยรุ่น เอายากอยู่บ่ให้ไปก็บ่ไปบ่ยอม
ก็ได้ ซึ่ง เทศกาลแล้วก็ญาติพี่น้องมาร่วม
ค่ะ
กัน พาหลานไปโรงพยาบาลไปนั่นก็ได้บ่ค่อยได้บ่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผม อันนี้ครับ เป็นจังไดสบายดีบ่ครับ
ก็สำบายดีอยู่ค่ะอาจารย์ แนวทางของอาจารย์ค่ะ
จังว่าผม จังว่าผมบ่ผมก็เลยเหนื่อยเลยส่งไลน์ได้ช้าแน่เพราะว่า
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
ถ้าก็มาไล่ บ่ได้ไปเที่ยวไสบ่ครับ
ไปบ่ได้ดอกค่ะอาจารย์ <laughs> เทศกาลอัดคลิปก็ยากเขาเจ้าเปิดเพลงยามมันกลางวันเนี่ยสิอัดคลิปไผก็บ่ได้ดอกข้างบ้านเขาเจ้าเปิดเพลงเสียงดังเลยอัดได้แต่ยามกลางคืน ไปถ่ายคลิปไสก็ยากเด็กน้อยเล่นน้ำค่ะยากจักหน่อย
ครับครับ ครับบ่เป็นหยังครับยังอยู่สองวันอยู่เนาะ
ค่ะได้ค่ะ อาจารย์ ตามที่ส่งมาในไลน์นี่มันบ่ค่ะ
ครับครับครับงวดที่แล้วก็
วันที่ผ่านมานี่ก็เข้า
เออเข้าไอ้ผมตัวที่ผมเน้นในพร้อมครับเก้าศูนย์กับเก้าหกนั่น
เข้า ค่ะเข้าเก้าศูนย์แล้วก็เลขดับล่างตรงๆกระดับอยู่หนึ่งในนั้นเก้าศูนย์กับบ่มี
ครับครับงวดนี้ก็ เก้านะครับ
ค่ะค่ะ
เอาเลยครับ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ครับเริ่มเลขเด่นก่อนครับมีมีศูนย์มีสามมีสี่ครับ
เด่นมีศูนย์มีสามมีสี่
ครับวิ่งศูนย์กับสาม
วิ่งศูนย์กับสามนี่สามารถวิ่งได้บนล่างไหมคะอาจารย์
ครับครับฟันศูนย์มีเดียวครับ
เน้นศูนย์เม็ดเดียว
ครับงวดที่แล้วผมก็ฟันเก้าให้เม็ดเดียวแต่ว่า
ค่ะ
ให้สองตัวนี่กัน ก็มาได้นะแต่ว่าศูนย์มันเด่นกว่าหมู่ที่สุดในในสามตัวนี่ครับผมฟันให้ศูนย์เลย
ค่ะ
ครับเอาสามตัวครับ
สามตัวบน
เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
ครับเอาสองตัวศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
สามสี่
สามสี่
สามห้า
สามห้า
สามเจ็ด
สามเจ็ด
ครับนิ่นศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดครับ
เน้นศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดอาจารย์เลขสามตัวเน้นชุดได้ค่ะ
ก็มีสองคู่นี่แหละครับเพราะว่าหลักร้อยมีมีเก้าตัวเดียวกับลงท้ายกับศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดครับ
อ๋อน้ำหนักเท่ากันแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับ แต่ กันกันไม่ได้เด้อถ้ามันหวยออกวันอังคารนี่ผมลงเพิ่มสิหรอกศูนย์ศูนย์กับสามสามนี่ตามมาเบิ่นมาหามนะ
กันกันเลขเบิ้ลแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับครับกันผู้มากกับบ่เป็นหยังเพราะว่ามันหวยมันถูกวันพระพร้อมแล้วก็วันอังคารพร้อมถ้าเบิ่นมากก็สิเป็นศูนย์ศูนย์กับสามสามนี่แหละ
ค่ะได้ค่ะ
ครับบนล่างครับตรงแต่ว่าก็ผู้อยากกลับกับให้เพิ่นกลับเองแต่มันผ่านมาสองวันมันก็ออกตัวตรงมาแล้ว
ค่ะงวดที่ผ่านมากับเขาเก้าศูนย์ตรง
ครับ ครับเอา เลขรับข้างล่างครับ
ๆดับล่าง
ครับคือเก่านะสูตรเก่าครับตัวกลับมาได้ครับ
ดับ ดับล่างตรง
เลขไม่น่าลงทุน
ๆค่ะ
ครับเริ่มได้ครับมีหกเก้า
หกเก้าค่ะ
สามสอง
สามสองค่ะ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งค่ะ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดค่ะ
ห้าแปด
ห้าแปดค่ะ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ค่ะ
หนึ่งหก
หนึ่งหกค่ะ
สามหก
สามหกค่ะ
ศูนย์สาม
ศูนย์สามค่ะ
สองห้า
สองห้าค่ะ
ส องเก้า
สองเก้าค่ะ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ค่ะ
ศูนย์
เจ็ดศูนย์ค่ะ
เก้าสอง
เก้าสองค่ะ
สี่ห้า
ค่ะสี่ห้าค่ะ
ครับ สิบห้าคู่เหมือนเดิมครับ นับตรงๆตัวครับได้ซื้อได้ครับ
เลข อ๋อเลขดับ <laughs> นนทิยาลืมเขียนเลขดับดับล่าง เลขดับล่าง
ครับ รับล่างตรงๆตัวครับซื้อได้ครับ
เลขดับล่าง ดับดับล่าง
ครับของบนโบเกียวครับของ
ดับอยู่นี่ หลายงวดแล้วเนาะอาจารย์เนาะ ปี
กับปีหก ปีหกเจ็ดนี่ยังไม่ทันหลุดครับ
ค่ะ ค่ะตั้งแต่ปีหกเจ็ดมายังบ่ทันหลุดจักงวดปีปีที่แล้วปีหกหกนี่รู้สึกว่าจะหลุดแค่สองงวด
ครับ ปีที่ หลุดไปสองงวดปีที่แล้วปีหกหกนี่ในปีหนึ่งมันมีมียี่สิบสี่งวดหลุดไปสองงวดแต่ต้นต้นปีปีหกหกแต่ว่าปีหกเจ็ดนี่ยังไม่ทันได้หลุดครับ
ค่ะดับล่างตรง
เป็นแนวทางครับแต่ว่าก็ระวังคือกันนะครับจะมันจะไปหลุดงวดไหน
ๆค่ะค่ะ
ครับแต่ก็
อ้าวขอบ
อย่าไปลงทุนหลายครับลงทุนหน่อยๆครับเพราะว่ามันก็ สถิติมาทานมามันก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เซียนบ้านผือนะคะเพิ่นก็ให้แนวทางมา แยก เลขดับนะคะเลขดับล่างดับล่างตรงๆเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะสำหรับเลขสองตัวเพิ่นก็ให้เป็นบนล่างนะคะแนวทางของเพิ่นงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าเก้าศูนย์ล่างตรงๆนะคะ สำหรับงวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะแนวทางของอาจารย์เซียนบ้านผือนะคะข้างบนนี่เป็นเบอร์โทรอาจารย์เด้อค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก แปด เก้านะคะเซียนบ้านผืองวดวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะคะเลขเด่น มีศูนย์มีสามมีสี่นะคะเลขวิ่งมีศูนย์กับสามเน้นที่เลขศูนย์นะคะจับคู่ให้เลขสามตัวมีสองชุดคือ เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์เจ็ดนะคะน้ำหนักทอกันนะคะ เลขสองตัวสามารถซื้อได้บนล่างนะคะศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สามสี่ สามห้า สามเจ็ดนะคะเน้นที่ศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดนะคะเลขเบิ้ลกันเบิ้ลคือศูนย์ศูนย์กับสามสามนะคะ สำหรับเลขดับล่างตรงๆเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะดับล่างตรงๆหกเก้า สามสอง แปดหนึ่ง แปดเจ็ด ห้าแปด หนึ่งสี่ หนึ่งหก สามหก ศูนย์สาม สองห้าสองเก้าเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เก้าสอง สี่ห้านะคะ ตรงๆนะคะบ่เกี่ยวกับโตกราฟด้วยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์เซียนบ้านผืองวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ สุดยอดมากมาก ดกคักดกแน่เพิ่นบ่ได้เด็ดบ่พี่น้อง ค่ะ เป็นสิบยี่สิบลูก